เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางภาคใต้ของประเทศไทย ได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนปาบึก โดยเกิดฝนตกหนักและลมกรรโชกแรง หลายพื้นที่ ซึ่งทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ได้รับความเสียหายอย่างมาก และได้มีการอพยพประชาชนออกจากที่อยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใยประชาชน ทรงพระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์ จัดสร้างศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยธรรมชาติ ในจังหวัดที่มีพื้นที่ติดทะเลทางภาคใต้ และทรงพระราชทานชื่อว่า ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก จำนวน เจ็ด จังหวัด สิบสอง แห่ง และในภาคใต้ได้จัดสร้างศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก จำนวน หก จังหวัด สิบเอ็ด แห่งได้แก่ จังหวัดชุมพร จำนวน สอง แห่ง จังหวัดสุราษฎร์ธานี จำนวน สอง แห่ง จังหวัดนครศรีธรรมราช จำนวน สี่ แห่ง จังหวัดสงขลา จำนวน หนึ่ง แห่ง จังหวัดนราธิวาส จำนวน หนึ่ง แห่ง และจังหวัดปัตตานี จำนวน หนึ่ง แห่ง ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก สามารถรองรับผู้ประสบภัยได้ถึง สามร้อย คน และได้ติดตั้งอุปกรณ์จำเป็นในการดำรงชีพต่างๆ ซึ่งได้มีการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์แล้วเสร็จจำนวน สิบเอ็ด แห่ง แต่ละแห่งประกอบด้วย อาคารอเนกประสงค์ อาคารห้องน้ำหญิง อาคารห้องน้ำชาย อาคารขยะ ทั้งมีการสร้างส่วนเพิ่มเติมได้แก่ รั้ว ถนน ลานจอดรถ และมีการปรับภูมิทัศน์พื้นที่โดยรอบ ทั้งนี้ได้มีการดำเนินการจัดทำแผนอพยพผู้ประสบภัย และการใช้ศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก เมื่อเกิดภัยพิบัติ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติต่างๆ และให้การช่วยเหลือประชาชนที่ต้องอพยพออกจากที่อยู่อาศัย เพื่อมาพักพิงชั่วคราว ได้อย่างทันท่วงที รวดเร็วและปลอดภัย และประชาชนสามารถพักพิงณศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก จนกว่าสถานการณ์ภัยพิบัติจะยุติลง